สวัสดีในบ่ายวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาเดิน ดูหาดจอมเทียนก่อนคลายล็อกดาวน์ร้านอาหารวันที่หนึ่งนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ช่วงบ่ายคนค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุด ก็จะมีคนมานั่งตามหาด วันนี้รถเยอะนะครับวันอาทิตย์ บรรยากาศถือว่าค่อนข้างดี วันนี้ไม่มีฝนนะครับ มีแดดอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเลียบหาดเรื่อยๆนะครับ รถค่อนข้างเยอะครับวันนี้
ไปไหน
เอาตรงไหนก็ไม่รู้ ในซอยใช่ไหมไม่กล้าไปเอาเขาหรอกในซอยซอย ไอ้นั่นมันดูไม่ค่อยสูงเลยให้เขาจอดแถวนี้ผมมีของอยู่
บรรยากาศโดยรวมเลียบหาดก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นตอนนี้ก็คือมีการแจกข้าวกล่อง เวลาช่วงบ่ายจะอยู่ตรงหน้าปากซอยสามเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศการแจกข้าวเป็นยังไงบ้าง นะครับก็มาแจกข้าวกันก่อน ซึ่งตรงนี้จะมีคนมาแจกข้าวทุกวันนะครับตามเวลาเช้าช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นครับซึ่ง ช่วงโควิดครับเป็นการช่วยเหลือกันของชาวชลบุรีพัทยาจอมเทียนครับส่วนมากจะเป็นฝรั่งเข้ามาแจก นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่เขาแจกข้าวกล่องกันนะครับ จะอยู่ข้างในจอมเทียนคอมเพล็กซ์เลยครับ เป็นพนักงานบาร์ที่ช่วยกัน ช่วยชาวชลบุรีนะครับภายในจอมเทียนคอมเพล็กซ์ครับ